สวัสดีค่ะแม่ๆหมอหน่อยจาก Dr. Noi The Family นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกระเป๋าไปโรงพยาบาลกันค่ะ มาดูกันว่าในวันที่คุณแม่ไปคลอดในช่วงโควิดนะคะ ต้องเตรียมอะไรไปบ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันได้เลยนะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก Dr. Noi The Family นะคะ วันนี้หมอหน่อยจะมาเตรียมกระเป๋าไปโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ความรู้แม่ๆนะ ว่าการไปโรงพยาบาลเพื่อเตรียมคลอดเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ
Okay.
ตอนนี้หมอหน่อยก็ใกล้จะถึงกำหนดคลอดแล้วนะ ตอนนี้ก็แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดกระเป๋าให้แม่ๆดูกันนะว่าหมอหน่อยเตรียมอะไรไปโรงพยาบาลบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นกระเป๋าจริงที่หมอหน่อยเตรียมพร้อมสำหรับไปโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ plan ว่าจะให้เจ็บท้องเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปคลอดธรรมชาติ หรือว่าต้องไปผ่าคลอดเนาะแต่เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราควรจะต้องเตรียมเผื่อไว้เสมอนะ คุณพ่อคุณแม่ควรเตรียมไว้เผื่อกรณีต้องผ่าคลอดเลยนะคะก็คือถ้าปกติแล้วเราคลอดธรรมชาติเนาะเราจะอยู่โรงพยาบาลแค่ 1-2 วันแป๊บเดียวก็ได้กลับบ้าน แต่ถ้าผ่าคลอดอาจจะต้องอยู่นานกว่านั้น อาจจะต้องเตรียมของไว้ใช้ถึงประมาณ 3-4 วันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอหน่อยจะมาอธิบายนะว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างโดยหลักๆแล้วเราจะแบ่งสิ่งของที่ต้องเตรียมออกเป็น 5 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ หมวดหมู่แรกก็คือเอกสารสำคัญ อันนี้ห้ามลืมเลยต้องเตรียมไว้อันดับแรกเลย เนื่องจากเอกสารสำคัญเนี่ยจะใช้ในการแจ้งเกิดลูกน้อยของเรานะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความง่ายนะคะ เนื่องจากโดยส่วนใหญ่โรงพยาบาลเขาจะมีบริการในการแจ้งเกิดให้อยู่แล้วนะ นี่ก็จะเป็นแฟ้มเอกสารที่หมอหน่อยเตรียมไว้นะคะ ในแฟ้มนี้ก็จะมีทั้งบัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นสำเนาบัตรประชาชนเนาะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็หน้าแรกของทะเบียนบ้านที่จะย้ายลูกเข้าไปนะคะ แล้วก็หมอหน่อยก็ได้เตรียมผลเลือดที่เพิ่งเจาะก่อนคลอดนะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเราจะได้ไปคลอดโรงพยาบาลที่เราฝากท้อง หรือจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าที่เราต้องเปลี่ยนโรงพยาบาล ดังนั้นก็เลยใส่ผลเลือดแล้วก็ผลอัลตราซาวด์ล่าสุดรวมถึงถ้าใครมีสมุดฝากท้องนะคะ สามารถใส่ข้อมูลลงไปในแฟ้มนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้คุณหมอที่เขาดูแลนะคะ ง่ายต่อการหาข้อมูลแล้วก็ง่ายต่อการดูเอกสารค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดแรกนะ
Okay.
หมวดที่2นะคะก็คือเครื่องใช้ของคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นะคะก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ของตัวเองให้พร้อมนะคะ แม้ว่าโรงพยาบาลจะมีอุปกรณ์บางอย่างให้คุณแม่แล้ว โดยโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะมีพวก สบู่แป้งสีฟันยาสระผมอะไรให้แล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่นะคะ อยากจะเตรียมของตัวเองไปใช้ด้วย ก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะคะ โดยของใช้ของหมอหน่อยที่เตรียมไปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นเซตเครื่องสำอางนะคะ เอาไว้แต่งหน้านิดนึงแบบไม่ให้หน้าตัวเองโทรมเกินไปนะ แบบเป็นพวกครีมบำรุงผิวอะไรเป็นต้นนะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดนะคะ พวกน้ำยาเช็ดหน้า โฟมล้างหน้านะคะเราก็จะเลือกใช้แบบออร์แกนิกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรของตัวเองอันนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวที่จะเตรียมไปเองอยู่แล้วเหมือนเราเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปต่างจังหวัดปกติเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะส่วนของใช้ของคุณแม่ที่จำเป็นนะคะก็คือก็จะต้องมี แพ็คนี้ก็จะเป็นพวกชุดชั้นในนะคะที่หมอหน่อยเตรียมไว้เป็นชุดชั้นในสำหรับให้นมนะคะเพราะว่าที่โรงพยาบาลจะไม่มีนะแล้วว่าเป็นกางเกงในที่ สำหรับช่วงหลังคลอดนะโดยอาจจะเลือก2รูปแบบก็คืออาจจะแบบอยู่ใต้แผลผ่าตัดหรือว่าอยู่ข้างบนแผลผ่าตัดก็ได้นะคะซึ่งก็ต้องเลือกให้เหมาะสมแล้วก็หมอหน่อยก็ได้เตรียมผ้าอนามัยหลังคลอดไปด้วยนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าที่โรงพยาบาลมีให้หรือเปล่านะแล้วก็เตรียมไปเผื่อกรณีฉุกเฉินเนาะ
Okay.
ที่สำคัญก็ต้องมีชุดใส่สำหรับวันกลับบ้านนะคะหมอหน่อยก็เตรียมไปเผื่อ2ชุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าอนามัยสำหรับหลังคลอดนะคะก็จะเตรียมไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของหมอหน่อยเองนะคะของคุณแม่ก็จะเตรียมไปแค่นี้เพราะว่าช่วงที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลนะก็ ต้องใส่ชุดของโรงพยาบาลอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเยอะค่ะเตรียมไว้สำหรับใส่กลับบ้านก็เพียงพอค่ะหมวดหมู่ที่3นะคะก็คือหมวดของลูกน้อยค่ะจริงๆหมวดของลูกน้อยเนี่ยคุณแม่สามารถที่จะถามโรงพยาบาลที่ไปคลอดได้เลยนะเพราะว่าบางที่เตรียมให้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรไปเลยนะคะแต่ว่าหมอหน่อยเองด้วยความที่ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ไปคลอดที่โรงพยาบาลที่ฝากท้องหรือที่อื่นหรือเปล่านะคะแล้วก็เพื่อความสบายใจก็เลยมีการเตรียมของลูกน้อยไปด้วย ซึ่งของลูกน้อยที่หมอหน่อยเตรียมไปนะก็จะมีนี่เลยเป็นเซตกระเป๋า ของลูกน้อยนะคะก็จะมี ชุดสำหรับใส่กลับบ้านนะแล้วก็จะมี diaper ก็คือ diaper สำหรับเด็ก newborn นะคะก็คือเด็กแรกเกิดเนาะแล้วก็จะมีผ้าห่อตัวผ้าเช็ดน้ำลายนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าห่อตัวนะคะแล้วเอาไว้ใช้ห่มผ้าเขาเวลาที่นั่งอยู่ในคาร์ซีทเขาจะได้ไม่หนาวนะก็จะเตรียมไปเผื่อด้วยแล้วก็ในนี้ก็จะมีหมวกแล้วก็ถุงมือของทารกแรกเกิดด้วยค่ะวันนี้ก็จะทำเป็นแพ็คใส่แบบนี้ไว้นะคะจะได้สะดวกในการค้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดของลูกนะ หมวดถัดไปก็คือหมวดของคุณพ่อนะคะของคุณพ่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพ่อเนี่ยพ่อบ้านเนี่ยเขาจะต้องใช้อะไรบ้างนะเขาจะต้องไปอยู่กับเราประมาณ 3-4 วันเหมือนกันนะคะดังนั้นเขาก็ต้องมีเครื่องใช้ส่วนตัวของเขาเหมือนกันพวกเสื้อผ้าแล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวนะคะก็ต้องเตรียมไปด้วยของ สามีหมอหน่อยนะก็จะมีไม่เยอะนะคะมีเสื้อผ้าอยู่ไม่กี่ชุดเองนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์อาบน้ำเล็กน้อยแค่นั้นเองอันนี้ก็จะเตรียมใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
Okay.
หมวดที่5นะคะก็คืออุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้ในช่วงอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเครื่องปั๊มนมนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลที่หมอหน่อยไปฝากท้องเนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมเครื่องปั๊มนมไปด้วยนะคะหมอหน่อยก็ได้แพ็คเนี่ยค่ะกรวยปั๊มนมใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะคะส่วนเครื่องปั๊มนมก็จะอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีกรวย รองรับน้ำนมด้วย อันนี้อาจจะเป็นกรวยของฮาก้านะคะ ก็จะมีในเว็บไซต์ของหมอหน่อยเหมือนกัน ก็จะเอาไปใช้รองรับน้ำนม กรณีว่าช่วงแรกๆนะคะ เราอยากให้ลูกกินน้ำนมคอลอสตรุมของเรานะคะ การที่ใช้กรวยเนี่ยเก็บไว้เนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์นะ ก็เลยเตรียมไปเผื่อด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเครื่องปั๊มนมนะคะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับการปั๊มนมค่ะ ก็จะมีถุงเก็บน้ำนมด้วยนะคะ ที่โรงพยาบาลที่หมอน้อยฝากท้องบอกว่าเขาจะมีกระเป๋าเก็บความเย็นให้แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องเตรียมกระเป๋าเก็บความเย็นของสำหรับน้ำนมไปนะคะ หมอน้อยก็สามารถที่จะใช้ของโรงพยาบาลได้เลย แต่ว่าถ้าที่ไหนไม่มีคุณแม่ก็อาจจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ของใช้อื่นๆนะคะที่อาจจะมีความจำเป็นนะคะ ก็เป็นของทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือที่ชาร์จมือถือนะคะ รวมถึงกล้องสำหรับถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอในช่วงเวลาที่เจ้าตัวเล็กเพิ่งเกิดนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ในการเป็น prop ถ่ายรูปเป็นต้นหมอหน่อยเองก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปเพิ่มนะคะ ก็จะมีกล้องเพิ่มเข้าไป แล้วก็มือถือกับที่ชาร์จนี่ก็จะพกติดตัวอยู่แล้ว ส่วนของว่างหรืออาหารไม่ได้เตรียมไป เพราะว่าคาดว่าที่โรงพยาบาลก็มีให้เหลือเฟือแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้เตรียมไปเนาะ
Okay.
โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่หมอหน่อยจัดไปโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะ ก็หวังว่า ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวหมอหน่อยจะมาแชร์ความรู้อื่นๆอีกนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าหมอหน่อยตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงหลังคลอดเนี่ยอาจจะตอบคำถามแฟนๆได้น้อยลงนะคะ แต่ยังไงก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็บทความดีๆ วิดีโอดีๆนะคะ มานำเสนอแม่ๆเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดแม่ๆท่านไหนนะคะ สนใจเกี่ยวกับวิตามินบำรุงที่หมอหน่อยทานช่วงท้องนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่หมอหน่อยใช้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ของหมอหน่อยเนาะ www.drnoithefamily.com นะคะ ในนั้นก็จะมีวิตามินบำรุงตั้งแต่ก่อนท้องช่วงท้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีหลังคลอดด้วยนะคะ แม่ๆสามารถติดตามกันได้ยาวๆเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมหนังสือเส้นทางสู่การเป็นแม่ของหมอหน่อยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็คุ้มค่าต่อการอ่านมากๆแน่นอนค่ะ โอเค หวังว่าวันนี้แม่ๆคงได้ประโยชน์จากวิดีโอของหมอหน่อยไปไม่มากก็น้อยนะคะ หวังว่าแม่ๆนะคะ ทุกคนจะคลอดอย่างปลอดภัย แล้วก็มีลูกน้อยมาให้อุ้มเป็นเด็กที่น่ารักและแข็งแรงทุกๆคนนะคะ แล้วยังไงถ่ายรูปมาอวดหมอหน่อยบ้างนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย